สวนรุ้งภูพาน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางสวนก็จะพามาดูต้นฝรั่งสุ่ยมี่นะคะ ฝรั่งสุ่ยมี่ที่เราลงปลูกได้อายุได้สามเดือน แต่ว่าปลูกจากตุ้มตอนโดยที่เราไม่ได้ชำในถุงดำมาก่อนนะคะ ตอนนี้ก็คืออมาอัปเดต การเจริญเติบโต เราก็ เพิ่งจะ ให้ ให้ปุ๋ยยูเรียยูเรียนะคะยูเรียน่าจะเป็น <laughs> ยูเรีย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์แล้วก็ปุ๋ยคอกไปนะคะแล้วก็วันนี้ก็จะพามาดู การแตกยอด หน้าแล้งนะคะหน้าแล้งตอนนี้เดือน มกราคมฝนไม่มีเลย ทิ้งช่วงมาตั้งแต่เดือน ตุลานั่นเลยค่ะสามเดือนระยะเวลาสามเดือนแล้วก็ประคับประคองต้น ให้มันรอด ไปจนถึง ช่วงหน้าฝนนะคะน่าจะประมาณเมษาพฤษภา ตอนนี้เราก็จะพามาดู การ บำรุงรักษาแล้วก็ ทำให้ ต้นฝรั่งเรารอด <laughs> ให้มัน ไปถึงหน้าฝนนะคะ นี่ค่ะมันก็มันจะมีตายบ้างนะคะตายบ้างก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะนำมา ไอ้นี่ต่อ มามาอะไรนะ มาแซมมาแซมใหม่ช่วงหน้าฝนนะคะอันนี้ก็ เกือบไม่รอดแล้วค่ะ ได้แค่นี้ก็เลย มาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกัน ตอนนี้คือสั่งมาใหม่ห้าสิบกิ่งนะคะก็มีตายไปบ้างแต่ก็ไม่ถึง สิบกิ่งนะคะ ตอนนี้ก็เนี่ยค่ะตามเราจะปลูกตาม ร่องหญ้าเพื่อที่จะ เอาหญ้าให้วัวรดน้ำฝรั่งไปด้วย แล้วก็ได้หญ้าให้วัวด้วยนะคะเราจะใช้พื้นที่ให้มัน คุ้มค่าที่สุดนี่คือ เรา ใส่ปุ๋ย เร่ง แล้วก็ใส่ฝุ่น มูล มูลบัวนะคะเรียบร้อยก็พรวนดินเดี๋ยวจะพามาดูวิธีการพรวนดินกันนะคะ การพรวนดิน ทำยังไงที่จะไม่ให้มัน กระทบกระทั่ง เราต้อง ห่างระยะการพรวนเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เพื่อที่จะ ช่วยให้รากเขาได้เดิน ในช่วงหน้าแล้งหาอาหารให้ได้ดีที่สุด เพราะว่ามันแรงมาก เดี๋ยวยังไงเรามาดูกันค่ะ เดี๋ยวหาวางกล้องแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามา ทำกันนะคะ อาจจะ ไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ก็จะขุดขุดนะคะ รอบรอบ รอบโคนต้นนะคะ ขุดรอบๆโคนต้น เพื่อที่จะให้ดิน มันร่วนนะคะ ทีนี้ก็ ตีดินให้แตกนะคะ รอบๆโคนนะคะ ก็ชงดินขึ้นมาค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว ก็จะทำจนจะเสร็จนะคะ เนี่ยถ้าเราไม่ทำมันก็จะแห้งแบบนี้ค่ะ ดินมันก็จะประมาณนี้ มันก็รากมันก็เดินไม่ดี แล้วก็การเจริญเติบโตมันก็จะ ไม่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่ายิ่งมันเป็นหน้าแล้งด้วย การเจริญเติบโตไม่ค่อยจะดี เราก็ต้องช่วยนะคะ ช่วยให้เขาเจริญเติบโตเนี่ย นี่คือ น่าจะขาดสารอาหารอยู่นะคะ เพราะว่าใบมันอ่ะ มันไม่ได้เขียวเท่าไหร่ มันจะออกเหลืองๆ เราก็เลยต้องดูแลรักษานะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู อ่า พาไปดูต้นที่ เราทิ้งช่วงไม่นานนะคะ มันอายุหนึ่งปีแล้ว เราเพิ่งจะมาดูแลรักษามัน เดี๋ยวพาไปดูค่ะ ค่ะ อันนี้คือ ต้นที่เราปลูกมาแล้วหนึ่งปี แต่ว่าเราตัดแต่งไปเรื่อยๆนะคะ แต่ช่วงนี้เพิ่ง เพิ่งจะเริ่มจริงจัง กับสวน อันนี้สี่สิบต้นที่ปลูกก่อนหน้านะคะ เดี๋ยวเนี่ยเราก็จะ ดายหญ้าออกระหว่างระหว่างโคลนนะคะ แล้วก็เอาหญ้าเข้าไปคลุม แล้วทีนี้เราก็จะถากถากถากให้มันมีแบบรอยดินอย่างนี้ แล้วก็ใส่ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 นะคะ แล้วก็รดน้ำ รดน้ำเสร็จก็เอาฟางมาคลุมนะคะ เพราะว่าหน้าแล้ง การดูแลรักษาหน้าแล้ง เราก็ต้องทำให้มันชุ่มชื้น มากที่สุดนะคะ เนี่ยค่ะ เพิ่งจะแตกยอดใหม่ เพราะว่าเราตัดแต่งไปเราต้องบำรุง จะพาไปดู ก็มีห่อด้วยนะคะ ห่อ อันนี้ก็เพิ่งห่อค่ะ ก็มีลูกห่อ อันนี้ยังไม่ถึงห่อนะคะ ยังไม่ถึงค่ะ แล้วก็จะมีชุดที่ว่า เป็นดอก แต่ก็ยังไม่เยอะ เพราะว่าเราก็เพิ่งจะ ได้มาบำรุงรักษา อันนี้ก็น่าจะถึง น่าจะห่อได้แล้ว เดี๋ยวจะมาตามห่อ เนี่ยค่ะ อันนี้ห่อได้หรือเปล่ายังไม่รู้ แต่ลูกนี้ห่อได้แล้ว เนี่ยค่ะ ต้นนี้ก็จะดก ดกหน่อย จะประมาณนี้ แล้วก็จะมีต้นที่ กำลังจะเป็น ลูกเล็กๆค่ะ เนี่ยค่ะ ระบบน้ำของเราก็ ใส่น้ำหยดนะคะ น้ำหยดระหว่างโคนต้น ก็เพิ่งเพิ่งจะมาดูแลรักษาเอาจริงจังปีนี้ค่ะ แล้วก็มี ตัวที่เป็นดอกก็เพิ่งมีดอกบาน เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ มาดูต้นนี้กันค่ะ ต้นนี้คือ ดก กำลังห่อนะคะ ตัวเนี้ยห่อ ห่อแล้วทีนี้กิ่งนี้มันไม่รู้มันจะโตหรือเปล่า เราลองดู เราลองห่อเยอะดู แต่มันก็จะมีดอกอีก คือ มันกิ่งเล็กค่ะ ก็เลยใช้เชือกฟางนะคะ รัดมัดตรงนี้ แล้วก็โยงใส่ ต้นที่มันกิ่งที่มันใหญ่ เพื่อที่จะไม่ให้มันเอ็นลงนะคะ แล้วก็จะมีนะที่ห่อ อันนี้ก็จะแข็งหน่อยจะไม่ต้องโยง แล้วก็จะมีดอก ดอก อันนี้คือบำรุงดูแลรักษา มันถึงจะติดหมากติดดอกติดผลนะคะ ช่วงที่เราทิ้งช่วงไปช่วงนั้นกำลังวุ่นนะคะ ที่ว่าเราออกไป อ่ามี เขาเรียกว่ามีกิจกรรมภารกิจหลายอย่าง เราก็เลยทิ้งไปแล้วมันก็ เอ่อ อย่างว่าแหละค่ะ ถ้าเราไม่ดูแลมันก็ไม่ได้ผล แต่ช่วงนี้ก็คือกลับมาดูแลใหม่ น้องก็ ให้ผลผลิตเริ่มจะให้ผลผลิตเราแล้ว แล้วก็จะมีการทดลองโน้มด้วยนะคะ โน้มกิ่ง เพิ่งจะโน้มไปเมื่อวาน ค่ะ ยังไงก็ฝาก ติดตามนะคะ ฝากติดตาม ช่องสวนรุ้งภูพาน อินดี้ชาแนลเพื่อที่จะ รับชมคลิปนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์นะคะ ถ้าอยากจะชมคลิปต่อๆไปจะเป็นการทำเกษตรบ้านๆ เน้นอินทรีย์เยอะค่ะ ไม่ค่อยจะเคมีเท่าไหร่ แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเชิงขาดเคมีเลยก็มีบ้างอะค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าจะมาเป็นเคมีฉีดนะคะ เป็นเคมีทางด้าน พื้นดิน คือใส่ปุ๋ยเคมีนะคะ ก็จะประมาณนั้นเพื่อจะช่วย ช่วย ปุ๋ยคอกของเราให้มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แต่ว่าเราไม่ได้ใช้บ่อยนะคะ เพราะว่า เรา ไม่ได้เน้นเคมีเท่าไหร่ เพราะว่าเราเลี้ยงวัวกัน ค่ะ ทางสวนเราก็ ฝาก เพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะชมคลิปต่อๆไป เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คลิปก็ยาวมากๆแล้ว สวัสดีค่ะ